สวัสดีครับ วันนี้ผมก็ได้ของเล่นใหม่มานะครับ ก็จะเป็นล็อกที่สามารถปลดล็อกได้ด้วยการสแกนลายนิ้วมือนะครับ มันใช้งานยังไงแล้วจะปลอดภัยไหมเดี๋ยวในคลิปนี้มาดูกันครับ โอเค เดี๋ยวก่อนอื่นมาดูรอบๆตัวล็อกกันก่อนนะครับ ซึ่งตัวล็อกตัวนี้นะครับผมได้มาจาก Shopee ในราคาประมาณ สามร้อย กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งถูกมากนะครับ ตอนแรกผมนึกว่ามันอาจจะเป็นพลาสติกแล้วเอามาเคลือบทำให้เป็นสีเงินๆนะครับ แต่ไม่ใช่ครับ จริงๆมันเป็นโลหะทั้งอันเลยทั้งตัวล็อกแล้วก็ตัว body เลยนะครับ ก็ถือว่าคุณภาพเนี่ย <laughs> ดีกว่าที่ผมคิดนะครับเนี่ย แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ โล่งๆเลยไม่มีอะไรเปิดไม่ได้นะครับ ส่วนด้านล่างเนี่ยก็จะมีพอร์ต micro ยู เอส บี นะครับ ก็เพราะว่าล็อกตัวนี้มันจะต้องใช้ไฟใช่ไหมครับ ก็สามารถใช้สาย micro ยู เอส บี ที่เขาให้มาเนี่ยในการชาร์จแบตได้นะครับ แต่แบตตัวนี้มันใช้งานได้นานเท่าไหร่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่ก็น่าจะนานอยู่ ส่วนในกล่องก็ไม่มีอะไรครับ ก็จะมีคู่มือมาให้นะครับ ซึ่งเป็นภาษาอังกฤษ ในสเปคบอกว่าสามารถจำได้ สี่สิบ ลายนิ้วมือ สอง ลายนิ้วมือแรกเนี่ยจะเป็นแอดมินนะครับ ส่วนอันอื่นเนี่ยก็จะเป็น user ธรรมดา โอเค เดี๋ยวมาลองเมมกันก่อน ตอนนี้ผมยังไม่ได้เมมนะครับ มันก็จะกดนิ้วไหนมันก็จะเปิดได้นะครับ ขึ้น แล้วก็ปล่อยนะครับ แล้วก็ทำการกดไปนะครับ กดย้ำๆไปสักสองรอบนะครับ จนไฟเขียวมันติดนานๆนิดนึงนะครับ โอเค แบบนี้นะครับ ก็แสดงว่าตอนนี้เมมนิ้วโป้งผมเข้าไปเรียบร้อยแล้ว นิ้วคนอื่นก็จะไม่สามารถกดเปิดได้แล้ว โดยรวมแล้วก็ดูเหมือนล็อกตัวนี้จะเรียบง่ายแล้วก็ปลอดภัยนะครับ เพราะว่าไม่มีใครที่สามารถจะเปิดได้นอกจากเราแล้ว เพราะว่าไม่มีการใช้กุญแจนะครับ ต้องใช้การยืนยันตัวตนโดยลายนิ้วมือ ซึ่งเรามีเพียงคนเดียวนะครับ ในการเปิดตัวล็อกตัวนี้ แต่ว่าบอกเลยครับว่าล็อกตัวนี้มีปัญหาอย่างแรกเลยครับ คือทำยังไงครับ ถ้าเกิดว่านิ้วของคุณบาดเจ็บเนี่ย อย่างสมมตินิ้วผมเนี่ยเพิ่งโดนมีดบาดมันเนี่ย ผมจะสแกนยังไงครับ แล้วถ้าเกิดว่าเมมไว้นิ้วเดียวเป็นนิ้วของผมคนเดียวเนี่ย ตัวล็อกตัวนี้ก็จะไม่สามารถเปิดได้เลยครับ ถ้าผมแบบเออนิ้วเป็นแผลอะไรอย่างเงี้ยครับ สแกนไม่ได้ หรือถ้าเซ็นเซอร์มันพังขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ จะเปิดยังไงครับ อันนี้ก็ซวยไปครับ เพราะว่าตัวล็อกตัวนี้ไม่มีวิธีสำรองในการเปิดนะครับ จะไขกุญแจก็ไม่ได้นะครับ มีแค่ช่องชาร์จที่เป็น micro ยู เอส บี อย่างเดียว ใช้กุญแจเสียบปลดล็อกอะไรงี้ไม่ได้นะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ล็อกตัวนี้มันไม่ได้ปลอดภัยอย่างที่คุณคิดครับ ใครก็สามารถเปิดตัวล็อกตัวนี้ได้ง่ายๆเลยไม่ต้องใช้ลายนิ้วมือนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพิสูจน์ให้ดูนะครับ โดยการที่ผมจะปิดตัวเครื่องอ่านลายนิ้วมือตรงนี้ไปก่อนนะครับ แล้วก็วิธีการปลดเนี่ยมันง่ายมากๆครับ โดยผมจะใช้พลาสติกที่มันให้มากับตัวแพคเกจจิ้งในกล่องเนี่ยแหละครับ ผมก็ได้ทำการตัดมาเรียบร้อยแล้วครับ เป็นแผ่นพลาสติกเล็กๆแบบนี้นะครับ จะใช้พลาสติกอะไรก็ได้นะครับ จะเป็นกระดาษแข็งหรือว่าอะไรก็สามารถใช้งานได้ครับ วิธีการนะครับมัน <laughs> ง่ายมากนะครับ เพียงแค่เอาพลาสติกเนี่ยสอดเข้าไปนะครับ ระหว่างตัวล็อกนะครับ อย่างนี้นะครับ เปิดออกแล้ว เร็วมากนะครับ ดูไม่ทันใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะลองทำอีกรอบนึงนะครับ อ่ะ ล็อกแล้วนะครับ ตอนนี้ไม่ออกแล้ว เอาพลาสติกนะครับใส่เข้าไประหว่างตัวล็อก ดันเรียบร้อย ง่ายมากนะครับ เดี๋ยวมาลองทดสอบครับว่าถ้าเอามาล็อกบ้านเนี่ยจะเปิดได้ง่ายแค่ไหน ก็ใช้พลาสติกเหมือนเดิมครับ เรียบร้อย ไม่ถึงห้าวินาทีเท่านั้น เป็นไงครับ ความปลอดภัยของล็อกตัวนี้ <laughs> แทบจะไม่มีเลยครับ ใครก็สามารถปลดได้ง่ายๆนะครับ ใช้เวลาเพียงไม่กี่วินาทีเท่านั้น แล้วถามหน่อยว่าถ้ามันปลดล็อกได้ง่ายขนาดนี้ ซึ่งใครๆก็สามารถทำได้เนี่ย แล้วล็อกตัวนี้มันยังจะมีประโยชน์อะไรอยู่หรือเปล่าครับ ผมก็คิดว่าคงจะไม่มีใครเอาล็อกตัวนี้ไปล็อกบ้าน เอาไปล็อกตู้เซฟ หรือว่าเอาไปล็อกพวกเอกสารสำคัญอะไรทั้งนั้นนะครับ ผมคิดได้อยู่ use case เดียวที่สามารถใช้ล็อกตัวนี้ได้นะครับ ก็คือเอาไปล็อกตู้ของเล่นลูกเพื่อป้องกันเด็กเอาของเล่นมาเล่นโดยที่ไม่ขอพ่อแม่อะไรแบบนี้นะครับ นั่นแหละครับ เป็น use case เดียวที่ผมสามารถคิดประโยชน์จากตัวล็อกตัวนี้ได้ ก็ถ้าใครใช้ล็อกตัวนี้อยู่นะครับ ก็แนะนำให้เปลี่ยนครับ เพราะว่ามันไม่ปลอดภัยอย่างแรง หรือว่าถ้าใครจะซื้อมาใช้เนี่ย ก็อย่าซื้อมาใช้เลยครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็ขอมาเตือนเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ ง่ายไหม ง่ายมาก